ครับเมื่อกี้นี้คุยกันข้างในถึงเรื่องของเครื่องสักการะบูชาเรื่องของยันเรื่องของลูกนิมิต
ครับ
ทีนี้ลูกนิมิตมันทำไมมันต้องมีทั้งเก้าลูก
เป็นเก้าลูกนี่ลูกกลางก็เปรียบเสมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ลูกนิมิตนี้ท่านจะเป็นสัญลักษณ์แห่งบูชาพระอรหันต์แปดทิศ
ครับ
อ่าลูกคือพระอรหันต์สาวกย่อมแวดล้อมแห่งสมเด็จพ่อ
เออ
สาวกแวดล้อมสมเด็จพ่อจึงมีถึงแปดลูกแปดพระองค์เถระผู้มีความสำคัญในพระศาสนา
ข้างหน้านี่ชื่ออะไร
อันนี้เรียกว่าพระอัญญาโกณทัญญะนี่ที่มีจะมีภาพยันขององค์เปรียบเสมือนคำพระมหาเถระผู้ทรงรัตตัญญูนาน
อ๋อ อืม
เป็นผู้แก่ผู้ทรงความรู้จึงเรียกว่าพระอัญญาโกณทัญญะ
เออ
บูชาพระอัญญาโกณทัญญะอืม
แล้วการเขียนยันนี้ไปได้แบบมาจากไหน
การเขียนยันได้ได้แบบมาจากหลวงปู่หลวงปู่ใหญ่สำเร็จลุนพระบรมาจารย์แห่งเถระแห่งลุ่มแม่น้ำโขงนครจำปาสักเถระ
เรียกว่าอาจารย์โชคถ่ายทอดมา
ถ่ายทอดมาสืบหลวงปู่ทองมามหาเถระแล้วก็หลวงปู่พระครูสุนันทสมานาจารย์หลวงปู่นวลผู้เป็นอุปัชฌาย์สมัยเป็นเณรแล้วก็ศึกษามาจนปัจจุบันนี้
เขียนเองเลย
เขียนเองครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาวันเดียวครับ
โอ้โห
อ่าสองสองผืนสองวันช่วงเช้าได้ผืนหนึ่ง
อ่า
อ่า
แล้วแล้วแล้วมีทั้งหมดกี่ยัน
มีแปด
แปดตามแปดทิศเลย
ตามแปดทิศเปรียบเสมือนนี่
อ๋อเอาละ ท่านผู้ชมทั้งหลายเราจะตามไปดูอีก เจ็ดทิศอันนี้คือทิศข้างหน้าเป็นทิศที่หนึ่งก็คือพระอัญญาโกณทัญญะ
อ่า พระอัญญาโกณฑัญญะ
ครับ มีความหมายในทางธรรมะอะไรไหมที่เขียน
มีธรรมะในความธรรมะคือว่าพระสงฆ์แต่ละรูปนี่สัญลักษณ์อย่างนี้จะเป็นรูปของอ่าของดอกบัว
อ่า
อ่าเป็นสัญลักษณ์ดอกบัวบานเหมือนกลมๆนี่เป็นสัญลักษณ์ทุกองค์เป็นผู้มีธรรมะเบิกบานเป็นผู้เบิกบานจากกิเลสอ่าธุลีทุกอย่างเป็นอักษรอักขระเป็นคาถาแห่งพุทธเจ้าหมดไม่เป็นคาถามารอะไรทั้งสิ้น
อืม แล้วภาษาอะไรอ่ะ
เป็นภาษาอักษรธรรมโบราณแต่เก่าเราอาศัยอักษรนี้เราก็ต้องเขียนอย่างนี้
เออ
เป็นสัญลักษณ์แห่งครูขอมอักษรขอมอักษรธรรมปัลลวะอักษร พวกเทวนาคีพวกสันสกฤตนี่เป็นครูแห่งอักษรทั้งหลายจึงเพี้ยนมาเป็นอักษรไทยต่อมา
ครับ
อักษรไทยอักษรลาวอักษรไทยน้อยเฮานั่นละ
อ่า อ๋อ
อ่า
โอเค
เป็นคาถาพุทธเจ้าหมดเป็นออกมาจากพุทธเจ้าหมดไม่ใช่ของว่าอันเป็นงานกองกงแงงนั่นคือเป็นสัญลักษณ์แห่งหัวใจหรือเป็นสัญลักษณ์อาวุธหรือไม้เท้า
อืม อืม
ของท่าน ทุกคนต้องมีหมดแล้วก็พระเถระมีพระมีรูปพระทุกรูปนี้ล้วนจะเป็นพระ
เออ
พระทุกองค์เขาเรียกว่าชมรมหมื่นพุทธมหาเถระ
ชมรมมือ เออ
เปรียบเสมือนสาวกสาย่อมมาสาธยายสวดพุทธคุณนะโมสังวิทาอาปมะจุปะทีมะสังอาคุนี่หัวใจพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมสังคีนี
อยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี้หมดกกุศลธรรมาโยจักขุมาอเสวนาอยู่ในนี้หมด
อ๋อ เออ
ไม่ใช่ว่าจะอันนี้นะแต่คนไหนไม่ชอบชอบฟังธรรมเมื่อตายเป็นผีมันก็เห็นนี่มันก็สะดุ้งแล้ว
เหรอเออ
เออผีกิเลสมันนั่นแหละครับ
เอาล่ะ
ครับผม
ทีนี้โลกนิมิต เมื่อกี้บอกว่ามันมีแปดทิศ
ครับ
แต่ทำไมถึงมีลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมด
อ๋อจริงๆแล้วมันก็มีแค่แปดนั่นแหละครับเพราะกำหนดเป็นนิมิตเครื่องหมายพระอุโบสถแต่ว่าชาวพุทธผู้มีความเลื่อมใสศรัทธา
ครับ อ่า
อยากจะเป็นเจ้าภาพกับลูกใหญ่ก็เป็นไม่ได้เหมือนกฐินมันก็แค่ผ้าอันเดียวนั่นแหละแต่ก็ต้องมีบริวารก็เลยจำเป็นต้องมีบริวารลูกนิมิตอันนี้คือบริวาร
เออ เออ
ขอหอยขอแขนน้ำเนบุญสิได้ก็คือได้ดังกันเขาว่าจังซี่ได้
เออ